สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ศาลาประชาคมอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ช่วงเช้าของวันนี้ก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล วันนี้ได้มีหัวหน้าส่วนราชการโดยท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซาพร้อมคู่สมรส ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนทั่วไปพร้อมไปด้วยหน่วยงานข้าราชการนะคะ ได้เดินทางมาถึงในพิธีก็ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 รูปขึ้นนั่งอาสนะสงฆ์นะคะนายอำเภอเคียนซาพร้อมคู่สมรสเดินทางมาถึงในพิธีก็ได้จุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยและได้ถวายธูปเทียนเพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีกรก็ได้กล่าวอาราธนาศีลพระสงฆ์ก็ได้ให้ศีลให้พรนะคะ พิธีกรอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์หลังจากนั้นก็ได้ทำพิธีตรวจน้ำและก็ได้กราบนมัสการวันทาพระนะคะ และก็ได้ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ ไปสู่พิธีการตักบาตรพระร่วมกันนะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยในวันนี้นะครับทางอำเภอเคียนซาร่วมกับ ส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่รวมถึงพี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งวันนี้ในช่วงเช้าจัดกิจกรรม เจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร นะครับในช่วงเช้าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ส่วนในช่วงบ่ายนะครับช่วงเย็นนะครับก็จะจัดพิธีวางพานพุ่มเงินพานพุ่มทองถวายเครื่องราชสักการะ และ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ในช่วงค่ำนะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับ ความร่วมมือแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวเคียนซามาร่วมกิจกรรมจำนวนมากนะครับก็อำเภอเคียนซาต้องขอขอบคุณทุกส่วนไว้โอกาสนี้ด้วยนะครับ
นี่ก็คือกิจกรรมวัน 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ศาลาประชาคมอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางช่อง YouTube บก.พรชัยสังดวงยางชาแนลทางเพจสกุ๊ปข่าวท้องถิ่นนิว ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน